บรรยากาศร้านอาหารอยู่บ้านไร่ครับอยู่ปั๊มน้ำมันพี่ที่ เลย ในปั๊มน้ำมันเข้ามาแล้วก็สิเจอร้านอาหาร อยู่หลังปั๊มน้ำมันครับ พื้นที่เดียวกัน
มาแล้วครับจำได้ หนูจำพี่มาได้ตรงนี้ พี่อยู่ได้เลยครับพี่ไม่เป็นไรเพราะไม่มีลูกค้าอยู่ได้เลย
เดินลงไปดูริมทางข้างล่างแหละ
นี่พี่ นี่พี่ตรงนี้ได้พี่ พี่ยกให้ดู
อันนี้ชื่อร้านอะไรนะครับ
ร้านอาหารบ้านสวนจ้ะพี่
พิกัดอยู่ที่
อ่าอำเภอบ้านไร่ค่ะ
อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี
จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ครับ
ติดบ้างว่ะอย่างเจนี่
ฮะ
ติดบ้างอ่ะ
โอ้โห เออ
ไม่ได้ปิดนะ
ปิดไปปิดแล้วปิดไปรอบนึงแล้วแย่
เหรอ
ร้านอาหารเราแย่มากเลยนะก็เลยไม่มีลูกค้า ช่วงนี้ก็เหมือนทะเลาะเห็นไหมเงียบกริบเลย เงียบ วันเสาร์ที่ถามว่าได้ได้วันเท่าไหร่หมื่น ได้วันละหมื่นลูกค้าได้วันละหมื่นที่เจ็ดประทัน
เนี่ยอย่าง เย็นปิดกี่ทุ่ม
ฮะสี่ทุ่ม ลูกค้านั่งกินเหล้าแล้วก็ต่อให้เขาไปอีก เขาก็นั่งไปเลยแล้วก็เปิดปล่อยให้ลูกค้าอยู่เพราะเราอยู่ไม่ได้ พี่จำตอนนี้พี่
นี่ครับคนพิเศษของเรา <laughs> ผู้แนะนำนโรดครับนโรดนครปฐม
บาเดียว
สบายดีพี่
<laughs> มาจนร้านจำได้อ่ะ
จำได้
ตรงนี้ได้ป่ะ
หนูจำพี่ไม่ได้หนูจำพี่ได้ จริงๆขอโทษพี่หนูจำพี่เขาได้ไง
เออไม่จำหรอกตรงนี้
นึก หนูจำหนูจำพี่เขา เดินมาปุ๊บเอาเห็นเดินมาทักเลย
ก็หุ่นใหญ่ของเพื่อนไง เอาวางเลย
สั่งเรียบร้อยแล้วจ้ะ
อ้าว แนะนำว่าอิ่ม
บรรยากาศดีเลยครับ อากาศเย็นเย็น ร้านอาหาร ครับปั๊มน้ำมันพี่ที่ ขับรถเข้ามาในปั๊มหลังปั๊มก็สิเป็นร้านอาหารทันทีเลยครับ อาหารบ้านสวน พี่ใหญ่พามา สองห้าศูนย์แปด เดินลงไปข้างล่างก็สิเป็นริมท่านน้ำครับ น้ำตรงที่วิวให้เบิ่งตอนต้นคลิปครับผม
ก็โดนลูกพ่อ ยังไงลูกพ่อ ที่เห็นแล้ว พูดเลย น้ำท่วมปอดออกมาจากออกจากบ้านดีๆ รถไฟนรถโรงพยาบาลรถไฟแดงรถสัมภาระโรงพยาบาลทางลายดาว ก็เขาเล่น นอนข้างล่างของพื้นมาดิ
แตงโมจะรอดไหม
มาน้ำท่วมปอดอยู่แล้ว มาเหลือลง
มี
คลิปนี้ส่ำนี้ก็นะครับเนาะ
นอนสี่คืน
เจอยัง
นอนสี่คืนเหมือนกัน
ผมก็กลัวว่าเขาไม่รอดแน่ๆเลยอ่ะ
แต่เมื่อคืน
มันตั้งเมื่อคืนแล้วมันไม่เจอหรือว่าเพื่อนมันฆ่า
น้ำท่วมปอด
สวัสดีครับ
เปล่าวะ